ไอ้ตัวเองไม่ค่อยได้คิดคำนึงเท่าไหร่นะอาจารย์เองนี่ ฉันข้าวก็แบ่งคนละครึ่งกับแมวนะฉันเข้าไปก็คิดถึงนึกถึงแมวก็เจ้าของก็เลยเอาพอประมาณ <laughs> ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายนะเกิดมาถึงบอกว่าไอ้ เรื่องตายไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่หรอก มันยากลำบากที่ตรงระหว่างทางนี่นะระหว่างที่เราดำเนินชีวิตอยู่นี่ <coughs> ประเมินชีวิตไม่ได้เลยว่าวัน ข้างหน้า มันจะเป็นยังไงมันจะมีไหมสำหรับเรานี่ในเรื่องวันข้างหน้าหรืออนาคต พอดูว่าไอ้ ปัจจุบันทุกวันนี้นี่ มัน บางทีชีวิตมันมืดไม่มีทางออกเลยดิ้นไปทางไหนก็ไปไม่ได้ จะทำอะไรก็เจอกับดัก <laughs> หนี้เป็นหนี้ทุกที เพราะทำอะไรมันก็ต้องลงทุนนะเนาะ อยากจะทำอย่างเขาอยากจะทำแบบที่คนอื่นเขาทำทำแล้วเขาอยู่ได้อะไรได้ พอทำไปมันก็ทำไม่ได้เหมือนเขา ชีวิตของคนเราแล้วเกิดมาเนี่ยมันไม่แน่นอนส่วนมากมันไม่ค่อยแน่นอนส่วนน้อย ที่เขาดำเนินชีวิตไปได้นี่ แบบราบเรียบ ตั้งแต่เกิดมาก็ได้มีโอกาสเรียนหนังสือ แล้วก็ได้ทำงาน ชีวิตของเขาไม่ได้ดิ้นดีดดิ้นไปทางไหนเลย มันอยู่กับวิถีชีวิตที่บุญกุศลเขากำหนดไว้เลย ว่าเกิดมาแล้วจะ จิตดวงนี้ หรือบุคคลคนนี้จะต้องดำเนินชีวิตอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เหมือนนั่นแหละบุญกุศลก็เป็นผู้กำหนดไง มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย กรรมก็คือการกระทำการงานนั่นแหละ จนตลอดชีวิตจนแก่ ถ้าเราดูเขา อย่างในโลกสังคมปัจจุบันนี่ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นรัฐมนตรี เรียกแกว่ายายสุปจี ยายจี ทุกอย่างมันคล่องแคล่วถนัดถนีไปหมด ทั้งการพูดแล้วก็การกระทำ ของเขาเนี่ย ลักษณะนั้นเนี่ยเรียกว่าคนมีบุญ มาเกิด บุญกุศลพามา ในขณะชีวิตอยู่นี่ ทั้งความคิดและการกระทำก็น้อมเอียงไปในเรื่องของทางบุญทางกุศลนั่นแหละ สงเคราะห์อนุเคราะห์แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นก็คือกุศลอีกแล้วมันเป็นบุญเป็นกุศลของเขาอีก เมื่อเขาตายไปแล้วก็บุญกุศลนั่นแหละก็จะเป็นผู้พากลับไปอีก ถ้าเวียนว่ายตายเกิดมันมีอยู่ ถ้าเรายังอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ก็ควรจะให้บุญกุศลนี่แหละเป็นผู้ที่พาเวียน เกิดเวียนตายนะ ไม่ใช่มีแต่บาปประธรรม มีแต่ความชั่ว พาเกิดพาตายเกิดมามันก็มาชั่วอีกเหมือนเดิม ให้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีปมด้อยมากกว่าเขาก็เพราะปมด้อยนะยิ่ง ผลักดันให้ตัวเองจะต้องประพฤติชั่วหนักลงไปอีก นี่เรื่องของกรรมกรรมและผลของกรรม เป็นอย่างนั้น ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันน้อยๆเสมอไหร่ความยากลำบาก เป็นพ่อเขาเป็นแม่เขา ความอดทน มันน้อยกว่าเขา โอ้ไม่ได้เลยนะเรื่องครอบครัวนี่ใหญ่มาก หลวงตานี่สอนตัวเองอยู่เรื่อยๆ ถึงเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาลิ อย่าปรารถนา ที่จะมีครอบมีครัวเลยมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นเรื่องของหนักแล้วก็เหนื่อย เหนื่อยแบบมาราธอน มีที่จบที่สิ้น ไม่มีเวลา ที่จะทำให้จิตใจมีความรู้สึกผ่อนคลายเบาใจอะไรเลยมันไม่มีแล้วมีแต่หนักอยู่ตลอด เอาทุกสิ่งทุกอย่าง เอาทุกวิถีทาง ที่มันจะได้มาเพื่อ ลูกเพื่อครอบครัว มันยากอยู่ จะหันเข้าหาศีลหาธรรมบ้างนี่ก็ยิ่งยากไปใหญ่เลย จิตใจของคนมันมองไม่เห็นคุณและประโยชน์ของศีลธรรม เคยได้ยินได้ฟังไอ้การได้ยินได้ฟังธรรมะประเภทนั้นก็ อีกประเภทหนึ่งมันช่วยอะไรเราไม่ได้มากเท่าไหร่ การได้ยินได้ฟัง ถ้าจะได้อย่างมากก็ เสริม ศรัทธาของเราให้เราเป็นผู้มีศรัทธาของศรัทธาที่เกิด จากการได้ยินได้ฟังนะ ก็ได้บ้างนะ ได้ประโยชน์บ้าง แต่ถ้าจะได้ประโยชน์มากกว่านั้นอีกเราต้องลงมือปฏิบัตินะ ลงมือปฏิบัติลงมือกระทำ ฝึกหัดจิตใจของเรา ให้มันมีศีลขึ้นมาจริงๆนะ ให้มันมีศีลขึ้นมา ให้มันมีสมาธิให้มันมีปัญญาขึ้นมา ให้มันจับต้องได้เลย ลักษณะนั้น เราก็จะต้องบำเพ็ญเราก็ต้องทำ เหมือนกับเราทำหน้าที่การงานทั้งนอกนี่แหละ เหมือนกัน อันเดียวกันนะ เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันไม่นานเท่าไหร่หรอก อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่หรอก เพราะความแก่มันพาไป ตลอดนะ มันจะต้องมีการพลัดพรากกันความแก่ชรา นี่เพราะอะไรวันคืนมันล่วงไปเร็วมากเลยนะ นี่แจ้งออกมาแล้วนี่สว่างออกมา อีกไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะมืดอีกแล้ว อย่างนี้ที แป๊บเดียวแป๊บเดียว มี นั่นว่าญาติโยมมากที่สุดเลย ปกติการดำเนินชีวิตเนี่ย มันก็ลำบากอยู่แล้วแต่ละวันละวันอยู่แล้ว ลำบากอยู่แล้วทุกข์อยู่แล้ว ของแน่นอนอยู่แล้วไอ้ชีวิตกับความทุกข์นี่มันแยกกันไม่ออกแล้ว ผูกพันกันอยู่พัวพันกันอยู่อยู่อย่างนั้นเอง ที่ทุกข์มากขึ้นไปอีกคือทุกข์เพราะการเป็นหนี้ ทุกข์เพราะการเป็นหนี้เขา นี่ดิ ทุกข์มาก หนี้สินก็ไม่มาก บางครั้งไม่มาก แต่ก็ใช้ไม่หมดสักทีอะไร แล้วก็ไม่ค่อยจะอยากจะใช้หนี้เขาด้วย อย่างนั้นเสียดาย มันก็เลยเป็นเรื่องของความผูกพันเป็น ลูกโซ่กันไปเลย มันจึงไม่จบไม่สิ้นที่ตัวเราที่ยุคเรา ถ้าเราสร้างขึ้นมาแล้วสร้างครอบสร้างครัวสร้างลูก สร้างลูกสร้างเมียขึ้นมานี่ มันจะเป็นลูกโซ่ที่ผูกพัน ไม่มีที่จะยุติหรอก ถ้าเราสร้างมันนะ ใช่ ที่เราจะหยุดเราจะไม่ทำเราจะไม่สร้างหรือมันก็ไม่ได้ มันถูกมันมีอะไรอะไรบังคับอยู่มีอารมณ์ มีความรู้สึก บังคับจิตใจที่จะต้องให้กระทำ ตามอำนาจของกิเลสของตัณหาคือความอยากนั่นแหละมันบังคับให้จะต้องทำ เราไม่มีกำลังที่จะฝืนความรู้สึกของตัวเอง ก็เลยปล่อยไปเลยตามเลยไป ถ้าเป็นไปในลักษณะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแต่เราหรอก ไม่ใช่เป็นแต่เรา เรากวาด มองรอบๆศึกษาดูรอบๆตัวเราเนี่ย เพื่อจะได้เอามาเป็นเครื่องมือสอนจิตสอนใจของตัวเอง ให้มีความอดความทนต่ออารมณ์ต่อความรู้สึก กิเลสและก็ตัณหาอย่างนั้น ใช่ แต่ถ้าเราจะ สู้กับกิเลสนะ ถ้าเราจะหันหน้าเข้าหากิเลสจะสู้กับมันบ้างอารมณ์ จะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับอารมณ์ นี่ใช่เราจะต้องมีเครื่องมือแล้ว เบื้องต้นเราจะต้องสร้างสติขึ้นมา สร้างสติ ให้จิตใจอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งครั้งละนานๆเช่น ก็ดูอยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละนานๆจนจิตใจมันสงบเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องของศรัทธา ศรัทธามากเลยคนศรัทธาพละเกิดมามีศรัทธามาก ศรัทธาพละ ความเชื่อ ที่มีกำลังมาก กำลังมากมากพอที่จะนั่ง ภาวนาจนจิตใจสงบเนี่ยคนนี้มีกำลังมากนะมีศรัทธามากเลย ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนี่ ทดสอบดูได้ว่าเรามีศรัทธามากหรือศรัทธาน้อย แล้ว ทนนั่งทำความเพียรจนจิตใจเราสงบเนี่ย โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ หลวงตาเนี่ย ไหวเลยก้นเกินเอว สำรุดทรุดโทรมหมดแล้วนะ แต่ก็เพียรพยายามมาอยู่อย่างนั้น เพียรเอากันอยู่อย่างนั้นเอาขนาดนั้น ไม่ห่วงเลยและไม่ห่วงสังขารร่างกายของตัวเองละ จิตใจ มุ่งแน่วแน่ต่ออรรถต่อธรรม เท่านั้นเองเป็นประธานใหญ่เลย เมื่อตั้งใจแล้วก็ไม่เลิกล้ม อยู่อย่างนั้นทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันละสังขาร ในช่วงนี้เมื่อวานในวันที่24นะ มีหลวงปู่ศรีสิริยาโน อยู่ใกล้ๆอยู่ในเขตกันทรมเนี่ย ใกล้หลวงตาเนี่ย ได้ละสังขารลงไปแล้วเมื่อวาน เวลา 8:54 น.อายุของท่านก็102 ปีแล้วนี่ ถึงจะอายุมากขนาดไหนก็แล้วพ้นไหมนะมันจะพ้นจากความตายไหมไม่พ้น <laughs> ไม่พ้นหรอก เพราะชีวิตเกิดมาแล้วมันจะต้องเดินไปหาจุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะ จุดทั้งหมดเลย เว้นแต่ระหว่างทางเท่านั้นแหละตั้งแต่เกิดมาแล้วเนี่ย หลวงปู่ท่านก็บวชมาตั้งแต่ อายุน้อยๆ20บวชมาได้ตั้ง80 พรรษาเลยนั่น ชีวิตของท่าน อยู่บนเส้นทางแห่งธรรมะ อยู่บนเส้นทางแห่งศีลธรรมเพียรบำเพ็ญมาอยู่อย่างนั้น ใช่ เวลานี้ท่านก็ละสังขารไปแล้ว และอีกรูปหนึ่งกำลังจะถวายเพลิงอยู่ที่วัดถ้ำแสงเพชร หลวงปู่วิทูล อยู่โน่น ถวายเพลิงวันที่28นี่28จะถึง แล้วก็หลวงปู่ศรีก็ละสังขารไปเมื่อวานเนี่ยวันที่24นี่ อยู่อย่างนั้น <laughs> ใช่ไหม เป็นอยู่อย่างนั้นเอง ทีนี้ไอ้ลูกพระลูกเณรเนี่ย ภาวนากันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก และอาศัยเป็นหอยลอยตามคาด ลอยตามคาด ช่วยเหลือเป็นแรง นี่แหละ เอาเป็นแรงเอาแรงนี่แหละ สร้างบุญสร้างกุศล ทำต่อท่าน ช่วยกันจัดสถานที่แล้วไอ้ก็คงจะไม่ถวายเพลิงง่ายๆหรอกนะ เพราะท่านเป็นพระราชาคณะ ต้องรอ งานพระราชทานเพลิงแล้วนะคงจะ เตรียมงานกันไว้เท่านั้นเองมีอะไร ไป <coughs> ทีนี้ก็จะไปถ้ำแสงเพชร กำลัง ภาวนาอยู่นี่จะไปยังไงไปลักษณะไหนจะได้ไปหรือเปล่า นี่ เมื่อแก่ขึ้นมาแล้วนี่มันรอบคอบนะ เมื่อเข้าสู่วัยชราแล้วจะไปจะมาเนี่ยมันมี รอบคอบพิจารณาไตร่ตรอง จะไปยังไงไปแล้วจะไปอยู่ยังไงอะไรยังไงอยู่นี่ ผู้คนก็คงจะได้ทราบข่าวแล้วล่ะทางเฟซเขาก็ออกกันอยู่เรื่อยๆลงข่าว ทุกวันนี้มีอะไรนิดๆหน่อยๆก็รู้เร็ว รับทราบข่าวสารได้เร็วมากเร็วมาก เดี๋ยว <coughs> ปีใหม่โอนกลับมา จะพาไปกลับ <laughs> จะพาไปกลับ พบหลวงปู่ศรีอยู่เขาก็คงจะจัดอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะเข้าไปฝังตัวไปช่วยงานของท่านแล้วก็โอ้ไม่ตัดสินใจแล้ว ลำบาก ลำบากเจ้าของ ลำบากเจ้าของอย่างนั้นที่ ไปไม่ได้มีแต่ชราภาพตามกันไปเรื่อยๆหลายองค์ละ ในเครือข่ายของวัดหนองป่าพงนะ พระรุ่นต้นๆรุ่นใหญ่รุ่นต้นๆ ก็เข้าสู่วัยชราแล้วล่ะ คุณภาพของร่างกายก็เหลือน้อยลง เหลือน้อยลงระหว่าง 40% นี่นะ หมดไปแล้ว 60% เหลือประมาณ 40% มันหมดอายุนะไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่เป็นเรื่อง ใหญ่โตเท่าไหร่มันเรื่องธรรมดาธรรมดาสังขารร่างกายรูปขันธ์เนี่ยมันมีอายุอยู่ มี ระยะเวลาของการใช้งานอยู่นะ แล้วยิ่งไม่ค่อยเจ็บค่อยไข้อะไรหลวงปู่ศรีสุขภาพท่านก็ดี ทั้งสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจที่ ถ้าอยู่มาจนได้102 ปีนั่นนะมันก็หมดไปเฉยๆนะหมดวาระเฉยๆหมดอายุของการใช้งานแล้วไปไม่ได้อะไรไม่ได้ ชาวบ้านแล้วเขาก็เรียกว่าตายนะ แต่พระเขาก็เรียกว่า มรณภาพหรือว่าละสังขาร แต่ละสังขารคือปล่อยวางสังขารให้เป็นไปตาม ธรรมชาติของธาตุของขันธ์เขา นี่ที่ ส่วนจิตใจนะมันก็จะต่างกันมันก็จะแยกกันตรงนั้นแหละ แยกกัน ต่างคนต่างไป รูปขันธ์รูปกายก็สลายกลายเป็นธาตุไปจิตใจก็เหมือนกันนั่นแหละดับสลายกลายเป็นธาตุ คืนสู่ธรรมธาตุเดิมกัน ไปในลักษณะนั้น ดูในสื่อโซเชียลเขามีข้อความมาน้อมส่ง น้อมกราบส่งหลวงปู่สู่พระนิพพานว่างั้น มันพูดไปเรื่อยเฉยเพ้อเจ้อไอ้คนพูดแบบนี้ก็พูดด้วยความเพ้อเจ้อเลย พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จัก รู้แต่ปากพูดไปเรื่อย ย้ำเขามาพูดไงไม่รู้เรื่อง สิ่งเหล่านี้เราก็ อย่าไปอยากรู้เรื่องของท่านเลย อยากรู้ทั้งเรื่องของท่านเลย ถ้าจะรู้ว่ามารู้ตัวเองดีกว่ามาดูตัวเอง ในระหว่างที่จิตใจมันพัวพันกับอารมณ์เนี่ยแล้วก็ไอ้ตอนมันแยกจากอารมณ์ได้ นี่เบื้องต้นแยกด้วยความอดทนนี่แหละแยกดูอารมณ์จนมันดับสลายหายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะ เราดูความอดทนของเราก็ได้ว่าเราทนได้ไหม ทนต่อความรู้สึกเนี่ยมันมีความรู้สึกกระวนกระวาย เมื่อมีอารมณ์มากระทบ นี่ มันเกิดขึ้นเกิดความรู้สึกขึ้นเกิดความโกรธขึ้น เกิดความรักความกำหนัด ความพึงพอใจเกิดขึ้นนะ แล้วเราไม่ทำตามมัน ไม่โน้มเอียงไปตามมัน ไม่ปล่อยความรู้สึกให้ไหลไปตามอารมณ์เนี่ยแต่เราก็ทนสู้อารมณ์ ดูอารมณ์นั่นแหละ มันมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ดูมันที ดูมันไปเรื่อยๆดูไปไปเรื่อยๆดูมากๆก็ จะกลายเป็นการรู้เท่าทันเนี่ย กับสิ่งที่เกิดขึ้น ดูอย่างมีสตินะ ถึงบอกว่าฝึกสติให้มากๆมากๆมันต้องใช้สตินี่ เพราะสติอีตัวที่ฝึกขึ้นมานี่มันมีปัญญาด้วยมันรู้ด้วย รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนหรอกมันเกิดแล้วมันก็ดับไป เกิดแล้วก็มันดับไปอยู่ในลักษณะนี้นะ อยู่ลักษณะนี้ ถ้าทำได้ลักษณะนี้แล้วมันเป็นความสงบ อีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าเป็นความสงบที่ถาวรนะ แต่ความสงบอีกประเภทหนึ่งเนี่ยไม่ถาวร อย่างเราบริกรรมภาวนาไปดูลมหายใจไปจนจิตใจมันสงบนิ่งลงไปได้ ชั่วครั้งชั่วคราวลักษณะนั้นก็ทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจแล้วนะ จิตใจบางทีก็มีปิติอิ่มเอิบใจ เหมือนกัน ในลักษณะนั้นก็เป็นความสงบอีกลักษณะหนึ่งแต่ว่ามันไม่แน่นอน ลักษณะไม่แน่นอนแต่ทำให้จิตใจเรามีกำลังได้ จิตใจเรามีกำลังมีสมาธิ พิจารณารูปกายรูปขันธ์ หรือพิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้เห็นตามความเป็นจริงได้นะไอ้สงบในเบื้องต้นนะ แต่สงบในเบื้องปลายเนี่ย สงบที่แท้จริงไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรนะ ไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งๆ แต่มันอยู่ท่ามกลางของการเคลื่อนไหว อยู่กับสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเรานี่นะ แต่ว่ามันอยู่กันได้ในลักษณะมีสติ รู้เท่าทัน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเรานี่นะ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันอยู่ไม่ได้หรอกนี่คือรู้เท่าทัน มันเป็นเรื่องสิ่งสมมุติขึ้นมาให้รู้แล้วมันก็ดับหายไป นี่สติแล้วก็ปัญญาที่แท้จริง มันจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้แล้วก็ความสงบที่แท้จริงก็เป็นในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นขอให้เราอย่าท้อแท้ใจกับเรื่องของชีวิตเถอะ มันจะเป็นยังไงก็ช่าง เรามีสติและอดทน สู้ มี จะสู้ด้วย เปล่าๆไม่ได้นะสู้ด้วยกำลังทิฏฐิและก็มานะนะไม่ได้นะมันต้องสู้ด้วยแบบสติ ต้องมีสติ มีความอดทนสู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปมาได้มันจะไม่นิ่งนอนอยู่กับเราอยู่อย่างนั้นหรอก สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเดี๋ยวมันจะต้องผ่าน ขอให้เรามีสติอยู่กับเนื้อกับตัวเถอะอย่าให้จิตใจมันกังวล สับสนกระวนกระวายวุ่นวายไปตามความรู้สึก ตามเหตุการณ์หรือตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะขอให้เรามีหลักเถอะ ให้ถอยกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกของเราเนี่ยนะ รู้อยู่นิ่งๆนิ่งดูความรู้สึก นี่นิ่งดูความรู้สึกของเรานี่เองนี่แหละนี่ โอ้อดทนมากเลยนะหลวงตาทำมาแล้วแต่หลวงตาก็ทำได้เชื่อเถอะอยากให้ลูกหลานลองทำกันดู ลองทำกันดูบ้างนะ เพราะอะไร มันได้เกิดขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทำยังไง <laughs> เราจะไปทำยังไงกับมัน ได้เกิดขึ้นมาแล้ว เราก็จะต้องหาทางหาวิธีดำเนินชีวิต อยู่ให้ได้เหมือนคนอื่นๆเขานะแต่เราอย่าอยู่โดยการเปรียบเทียบเสีย อย่าไปเปรียบเทียบ เราแย่กว่าเขาไอ้เขาดีกว่าเราหรือเราดีกว่าเขาเขาแย่กว่าเราอะไรจะไปเปรียบเทียบอย่างนั้นดิ ดูคนจะไปเปรียบเทียบอย่างนั้น ดูคน ต้องดูให้มันเห็นความจริงคนทุกคนเกิดมาเนี่ยไม่มีหรอกไอ้เรื่องของความสุขเนี่ย อย่าไปหลอกกันถ้าไปหลอกกันไม่มี มันทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละมันจะหยาบหรือละเอียดเท่านั้นเอง ล้วนแล้วแต่ต้องเผชิญกับความทุกข์เหมือนกันหมดทุกคน เชื่อหลวงตาเถอะ